น้องพอล่าก็บอกว่ากำลังจะพาพวกเราไปเที่ยวน้ำตกเลตองคุนะคะ พามาดูเขาใช้ไฟฟ้าพลังน้ำเนาะหมู่บ้านเลตองคุส่วนใหญ่คนที่เขามีเงินมีกำลังทรัพย์ที่จะต่อไฟเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไฟฟ้าพลังน้ำที่เขาไปใช้ไฟฟ้าในหมู่บ้านค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมหัวน้ำตกนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนหัวน้ำตกเรากำลังจะไปที่ทางน้ำตก ไม่กล้าเล่นน้ำค่ะหนาว และนี่คือน้ำตกเลตองคุนะคะ ถึงแล้ว โอ้โหสวยมากเลยแต่ว่าช่วงนี้น้ำก็จะน้อยหน่อยเนาะ ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะ วันนี้น้องพาร่าพา เรามาชมน้ำตกเลตองคุนะคะ ตอนนี้ก็ถึงสถานที่แล้วค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะร่มรื่นมาก ร่มรื่นมากเลย อะไรวะไม่เริ่มมึงเลยวะ
อะไรอ่ะ
<laughs> น้องพาร่าชวนเราบอกว่าเดินลงไปข้างล่างไหม <laughs> พี่พัดบอกไม่ไปแล้วค่ะ <laughs> แค่นี้พอแล้ว ข้างล่างสวยกว่าคนหรือเปล่า ถ้าข้างล่างสวยกว่าคนนี่ก็ลงไปอยู่แต่ว่าถ้าข้างล่างไม่สวยกว่าคนไม่ไป เพื่อนๆคะพามาชมน้ำเดือดค่ะ เดี๋ยวเฉลยให้ดูนะจริงๆไม่ใช่น้ำเดือดเป็นแรงดันของน้ำเนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็มันพอมันไหลลงลึกๆเสร็จแล้วก็มันก็เหมือนมันน้ำน้ำเดือดพุ่งขึ้นมานะคะ
Okay. Yeah.